โดมเผยตั้มกลับมาพักฟื้นที่บ้านแล้ว แต่ยังต้องฝึกออกเสียง เลื่อนถ่ายรายการจนกว่าเพื่อนจะหายดีล่าสุดวันที่ 2 มิถุนายน 2568 หนุ่มโดม ในฐานะเพื่อนซี้ที่ทำงานร่วมกับหนุ่มตั้มมาตลอดก็ได้เผยว่า ตอนนี้ตั้มกลับมารักษาตัวที่บ้านแล้ว ช่วงแรกต้องยอมรับว่าตั้มมีความกังวลในเรื่องของแผลผ่าตัด แต่หลังจากนั้นความกังวลได้เปลี่ยนมาที่เรื่องของการออกเสียง ที่ต้องมีการฝึกการพูดบางคำอย่างสม่ำเสมอ เพราะรูปปากหลังจากผ่าตัดอาจจะยังไม่คุ้นชินกับคำบางคำ ซึ่งในฐานะเพื่อนยอมรับว่ามีความเป็นห่วง แต่ก็ช่วยเหลือได้ด้วยการ entertain อยู่บ่อยๆ พยายามทำให้บรรยากาศทุกอย่างไม่มีอะไรน่ากังวล ขณะที่หนุ่มตั้มก็เป็นคนค่อนข้างเก็บความรู้สึก ไม่ค่อยแสดงความกังวลต่อหน้าคนอื่นเช่นกัน อุบัติเหตุครั้งนี้ของหนุ่มตั้มยังกระทบไปถึงเรื่องงาน เพราะว่าหลังจากที่เกิดเหตุ โดมและตั้มมีคิวต้องถ่ายรายการทางช่อง ยูทูป ด้วยกัน ซึ่งเป็นช่องของหนุ่มโดมเองทำให้หลังจากเกิดเรื่อง ต้องมีการเลื่อนถ่ายรายการออกไปก่อน แล้วนำคลิปที่ถ่ายเก็บไว้เป็นสต็อกออกมา on air แทน รวมไปถึงงานพิธีกรและอีเวนต์ต่างๆของหนุ่มตั้มที่รับไว้ก่อนหน้านี้ก็ต้องขอเลื่อนออกไป จนกว่าจะหายดี หนุ่มโดมยังเผยอีกว่าการถ่ายคลิปรายการกับตั้มหลังจากนี้คงต้องเพลาๆเรื่องการกินแซบเช่นเดียวกับการฟาดฟันกันด้วยคำพูดในรายการ